สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า สุหมองสุบอลเนาะค่ะ ทั้งต่างประเทศสปปลาวเมืองไทยเฮาสุผู้สุคนเด้อค่ะ มาจ้ากินข้าวกับผัดไข่ใส่กะหล่ำค่ะ พี่น้องกับแจ่วใส่น้ำปลาร้ามาจ้ำนำกันจ้าจ้ำน้ำยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆเลยจ้า ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ทุกท่านทุกกำลังใจที่มอบให้ยายต่อมเนาะค่ะที่มาเป็นกำลังแรงใจให้ช่องน้อยๆของยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆจ้าขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาด้วยจ้า <coughs> มากินข้าวกันเลยค่ะพี่น้อง ผัดกะหล่ำค่ะพี่น้องผัด <laughs> ซึ่งมีอันผักบุ้งกะหล่ำที่ยายต่อมเลียมาละจ้าก็เลยมาผัดใส่ไข่กินกับเจียวน้ำปลาร้าจ้ามาจ้ามาจำน้ำยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆจ้าข้าวก็เหนียวห่อที่เหลือมาละค่ะพี่น้องมาได้จ้ามาแซ่บๆน้ำยายต่อมจ้าขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจด้วยจ้ามากินกันเลยค่ะพี่น้อง
อิหยัง
ผัดไข่ใส่กะหล่ำไหมลูกอ่ะกินกินเด้อกินน้ำยายยายพอให้เห็นหน้าก็ได้ดอกลูกอ่าขออนุญาตเด้อค่ะท่านผู้ชมหลานชายก็เพิ่นบ่อยากออกกล้องน้ำยายต่อมค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเนาะค่ะเนาะกินบ่เห็นหน้ากันเนาะพี่น้องคิดฮอดคิดถึงคือเก่าจ้าผัดรวมจ้าอืมแจ่วปลาแดกน้ำปลาแดกแซ่บแซ่บพี่น้องผู้ใดยอดกฐินมานำอืมไข่เฮียแล้วเปิดแล้วเปิดลูกของใคร
ครับ
ผ่อนเสียงให้ยายลูกอืมมาเด้อจ้าแซ่บค่ะพี่น้องแซ่บอยู่ผัดกะหล่ำใส่ไข่
ไอ้ฟิวฟิวเพื่อนไอ้คนนึง
อืม
มอดกับผมเบิ่งบ่ไม่พอเลยเด้อ
หั่นพริกใส่น้ำตำกระเทียมทุบกระเทียมมันเป็นตำทุบกระเทียมใส่พริกกับหั่นใส่
สามนาทีแล้วมั้งต้องไปย้ายเริ่มคลิปน้องมั้ง
อืม
ต้องไปย้ายเริ่มคลิปเป็นเดี๋ยวน้องมาอมหูน้อง น้องอมหูเนาะจนน้องตื่นให้จนน้องตื่นหน่อยทั้งอมทั้งกัด
<laughs> คันเขียวน้องเขียวกำลังเกิด อยากไปเอาซ่อนก็ได้ตัว ใช้ข้าวน้ำน้องไม่ได้เอาซ่อนมา
ก็กินข้าวยัง
ปวดหัวเลยอะ
คุณหัวกินยาพาราลูกกินยาพาราน่ะนอนเลย
ปวดหัว
พักผ่อนจากชั่วโมงกับเช้าแล้ว
ปวดแบบบ่แม่นปวดหัวธรรมดาดิ
อืม
ปวดสมอง
อืมพักเช้าเล่น เช้าเล่นโทรศัพท์จากมือก็ลูก พัก
ไปที่ไหนเจอ
กินข้าวแล้วก็ได้กินยาซะอย่าว่าซื่อๆเด้อบ่เซากินยาก็บ่เซาเด้
ฮะ
พักผ่อนบ่พอ
เอาเราสิให้ข่าวหัวพี่คุณเพื่อ
เข้าเข้าเที่ยงยายลูก
น้องซาร่า
บ่ทันของอีสานดอก
เข้าเข้าคลิปยายมาลูกเป็นหยังบ่
เนี่ย
พวกเป็นอย่างดอกเสียงเกม
จ้ะ อะไรลูกเออ โอ้
ได้อะพี่มอดอะ
แซ่บแซ่บแต่พี่น้องเอ้ย
อ๋อพี่มอด
เรียนรหัสไออยู่
เอาละค่ะ ยายต่อมกะ ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้อง ขอขอบพระคุณหลายๆจ้าที่เข้ามาติดตามมาจำมาชม
พี่มอดตาย
ช่องยายต่อมจ้าขอขอบคุณหลายๆจ้าขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อสาธุ ให้ที่อยู่ดีมีแฮงกันร่ำรวยร่ำรวยจ้า
พี่คุณชนะหรือพี่มอดอะ
ไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ